กิจกรรมเล่นเกมกับเพื่อนรับฟรี skin เคียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin เคียวสามเล่มแจกฟรีเลย เพียงแค่เราเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งหนึ่งเลยก็คือ ลงไปเล่นเกมกับเพื่อนให้ครบ สิบ ตา หรืออีกอย่างหนึ่งคือสังหารศัตรูให้ครบ หนึ่งร้อย คน จะได้รับ skin เคียว มีด สาม เล่มแบบนี้เลย หรือว่า skin เคียว สาม เล่มนะครับ ที่เป็นของ collab กับนารูโตะนั่นเอง อันนี้เป็นบทที่ สอง นะครับ กติกาก็มีตามนี้เลยนะสำหรับใครที่อยากได้รับฟรีๆก็ด่วนๆเลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมครับ แล้วก็อัปเดตโซนฟรีสไตล์ปรับใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นโซนฟรีสไตล์ที่ปรับใหม่มาล่าสุดเลย โดยที่เราสามารถปรับแต่งความไวของกล้อง ความไวของ scope ความไวของหน้าจอได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของทางด้านร้านค้าที่มีการปรับใหม่นะ ทุกคนเห็นไหมกล่องปืนด้านหลังตรงนั้นนะ อันนี้เนี่ย จี เอ็ม เอาออกไป สอง กล่องนะครับ แล้วก็เอามารวมกันเป็นกล่องเดียวเลย ซึ่งในนี้ก็จะมีขายทั้งปืน มีขายทั้งของแต่งปืน มีขายทั้งยา มีขายทั้งอาวุธต่างๆ ไอเทมเสริมต่างๆ แล้วก็ยังมี skill ของตัวละครต่างๆ ที่มีการเข้ามาให้เรากดใช้ได้ฟรีๆเลยในกล่องเดียวนะครับ เรียกได้ว่าแบบ all in one เลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่จุดซ้อมยิงหรือว่าโซนซ้อมยิงตรงนี้นะ ก็จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะ จี เอ็ม ก็จะมีการเอาอันนั้นออก เอาอันนี้เข้า เอาอันนู้นออก ปรับอันนั้นหน่อย ปรับอันนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้มันแบบว่าฝึกซ้อมได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวก เพื่อที่จะให้เราเนี่ยซ้อมยิงปืนฝึกยิงปืนกันแบบตึงๆ บรึงตึงโป๊ะ ดึงหัวงัดหัวกันคมๆในโซนฟรีสไตล์ ซึ่งพี่ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากเล่นอยากลองอยากเข้ามาฝึกซ้อมยิงในโหมดโซนฟรีสไตล์ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะ เพราะว่า จี เอ็ม เขามีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆ ปรับในปรับเล็กๆน้อยๆให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้าถึงการฝึกซ้อมแบบจริงจังครับ